สวัสดีจ้ะพี่น้องวันนี้มาจินสิพามากินบักม่วงจ้ะบักม่วงน้ำปลาหวานเลยบักม่วงน้ำดอกไม้จ้ะนี่ มีน้ำปลาหวาน จินเฮ็ดน้ำปลาหวานนะจ๊ะ มากินกันเลยค่ะก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซ่บหน่อยเด้อค่ะมา <laughs> ก็สิไม่ยั่วน้ำลายอีกแล้วจ้ะ น้ำปลาหวานเนี่ยน้ำปลาหวาน ยั่วเลยค่ะโอ้ย จินใส่หอมแดงนำ แบบนี้ อืม มะม่วงน้ำดอกไม้น้ำจ้ะ อืม น้ำปลาหวานกะปิหวาน อืม เหนียวเหนียวเลยพี่น้องแบบอืมหอมด้วย อืม น้ำดอกไม้อร่อยอร่อย อืม คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ใส่หอม หอมแดงแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม ยั่วๆเลยจ้า อืม หอมแดง อืม โอ้ยแซ่บพี่น้อง น้ำปลาหวาน ฉ่ำๆอืม ใส่กุ้งแห้งด้วย อืม มาแล้วจ้า บะม่วงน้ำดอกไม้จ้ะเนี่ย ต้องเอาหอมแดง โอ้ย อืม น้ำปลาหวานก็อร่อยอร่อย อืม ส้ม พอเราจะกินหลายไปแล้ว จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบมาด้วยค่ะ ทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จังไดก็กดไลค์กดแชร์ให้จินเด้อจ้า จินเพิ่งเฮ็ดช่องเนาะจ้าเนาะ จังไดก็เป็นกำลังใจให้จินเด้อขอบคุณค่ะ ไปละค่ะ